นะคะ ไปกินหมูกระทะปะปุ๊หมูกระทะปุ๊ปะหมูกระทุปุ๊ไม่ห้ามเลยนะกระทะเจ้านี้คืออยู่ติดทะเลทุกคน
ฟังเสียงทุกคน อุ้ยเกิดดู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 ทุกคนมีความเกียมหนูชอบ ทุกคนดูเนาะดูดูดู โอ้โห my god คือวันนี้เราตั้งใจมากินหมูกระทะแบบหมูกระทะจริงๆ
แล้วก็จุดไป ต่อไปเรื่อย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง SnookChannel เย้ วันนี้นะคะทุกคนเป็นมื้อเย็นที่นุกอะรอมานานมาก เพราะว่าเป็นมื้อเย็นที่นุกนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปกินหมูกระทะปะปุ๊หมูกระทะปุ๊ปะหมูกระทุปุ๊ไม่ห้ามเลยนะ เราดันไปเจอหมูกระทะร้านหนึ่งที่เขาอยู่ติดทะเลในที่นี้คือปกติเรากินหมูกระทะตามร้านถูกปะแต่เรารอบนี้หมูกระทะเจ้านี้คืออยู่ติดทะเลทุกคน กินไปดูพระอาทิตย์ตกไป คือแบบเผื่อใครสายหมูกระทะแต่ว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่ไม่ใช่นั่งแค่ร้านอะไรอย่างเงี้ย เราไปดูกันว่ามันจะเจ๋งไหมงานนี้แต่นุกบอกเลยว่านุกอะชอบทะเลอยู่แหละและมีหมูกระทะของโปรดก็ทำให้รู้เลยว่าวันนี้น่าจะฟินน่าดูแล้วไม่รู้เลยว่าร้านเนี้ยมันจะอยู่ส่วนไหนของหาดจอมเทียน อันนี้หาดจอมเทียนเนาะคือเราอะมาตามพิกัดที่เขาแปะกัน แต่ว่าความจริงร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีเป็นหน้าร้านหรือเป็นเพจอะไรเลย คือเราต้องมาเดินหาเอาเองนุกก็เลยรอลุ้นกันว่า เราจะเดินเจอร้านเขาไหมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าพ่อค้าไม่ค่อยอยู่ติดร้านด้วยทุกคน เราก็ต้องรอดูว่าแต่ว่านั่นแหละเราจะต้องกินหมูกระทะให้ได้วันนี้ภารกิจเราต้องกินหมูกระทะที่ทะเลให้ได้ทุกคน มันจะฟินขนาดไหนเราไปรอตามกันดีกว่ากันทุกคน
นี่ไงทุกคนเรากำลังเดินตะเวนบนหาดทรายก็คือมีของขายสองฝั่ง หาร้านหมูกระทะก่อนหมูกระทะอยู่ไหนคนเยอะมากตอนนี้ นี่ไงทุกคนเราจะหาไม่เจอสักทีร้านเขาไปอยู่นี่เราจองโต๊ะแล้วทุกคนโต๊ะคืออยู่ติดทะเล นู่นเลยสีดำของเรา มันจะเป็นเสื่อนะทุกคนนอกนั้นก็ตามร้านเราสามารถมาจองได้นี่ นั่นโต๊ะเราริมทะเล และดูพระอาทิตย์ตก บรรยากาศกินหมูกระทะของเรา เดี๋ยวเราจะลงมันกันนะคะ นี่มันหมู ฟังเสียงทุกคน อุ้ยเกิดดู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  ฟิลมันโคตรได้หมูกระทะ โอ้ my god เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกมันจะแบบมันจะแจ่มวันนี้ท้องฟ้ามันจะเป็นสีชมพูของทะเลแล้วก็ I love it ทุกคนตอนนี้หมูสุกแล้วนะ ทุกคนดูดิ หมูกระทะปะปูหมูกระทะน่ากินมากทุกคนมีความเกี๊ยมหนูชอบ ทุกคนดูเนาะดูดูดู โอ้โห my god ทุกคนสภาพนุก หลังจากที่ตอนแรกนุกก็จะใช้เครื่องนี้ตั้งถ่ายให้ทุกคนใช่ปะแต่มันพังเว้ยโหมันน่ากินมากทุกคนแต่คือแบบเมื่อกี้กระทะร้อนจัด ไม่ทัน ดูดูหมู กินนะ คือตรงนี้นะทุกคนเราสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะไปซื้อของมานั่งกินได้ด้วยเว้ย มันเจ๋งตรงนั้นแหละแบบ แล้วกลางคืนเขาก็จะมีเล่นดนตรีให้ฟังอะไรเงี้ยมันเจ๋งมากนะทุกคนหมูกระทะก็ชุดละ299มีหมูอย่างเดียวนะมีผักให้มีหมูให้อะไรเงี้ย เปลี่ยนบรรยากาศการกินหมูกระทะที่ทุกคนคุ้นเคยอีกต่อไปนี่ มันก็อาจจะไม่ได้แบบสะดวกสบายเท่าแบบนั่งร้านอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่มันได้ความแบบเฮ้ยกินข้างหาดอะไรเงี้ย เดี๋ยวกัดไม่เข้า อร่อยอ่ะ ดู เนี่ยค่ะ หมูกระทะทะเล ดีจริงๆดีมากๆดีที่สุด คือวันนี้เราตั้งใจมากินหมูกระทะแบบหมูกระทะจริงๆทุกคนดู ร้านนี้เขาแบบป้ายเขาเล็กมากทุกคนเราต้องเดินดีๆมันจะเป็นคำว่าป้ายหมูกระทะเลยมีที่เดียวนะตรงนั้นถ้าทุกคนอยากมากิน หลุดมาใช่ปะก็จะเป็นแบบทะเลเลยอะคือแบบเราสามารถมาเล่นทะเลได้ด้วยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยนึกว่ามันเหมาะกับการมาแบบ มากับเพื่อนมาแบบ มาเมาอะไรเงี้ย ดูดิสวยมากทุกคนมันแบบมีความดีมากแล้วพอมองเข้าไปใช่ปะ ดูดิทุกคน พี่คะเอาขอเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มขอเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม เอาผักเป็นผักกาดกับวุ้นเส้นได้ปะ เขาคุยดีด้วยทุกคนมาเลยนะคะทุกคน เขาใจดีอะค่ะ อยากนั่งตรงนู้นมันต้องเพิ่มเท่าไหร่อะ อ๋อ ถามใครวะ นู่นเดี๋ยวไปถามให้ทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายที่ค่ะเราไม่ได้เราไม่ยอมเราต้องริมสุด
A few moments later.
ทุกคนเราเปลี่ยนเว้ยเราย้ายมานั่งตรงนี้ตอนแรกเรากินหมูกระทะกันดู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  โอ้ยดีมากทุกคนบรรยากาศคือดีมาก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 หนูชอบมากพระอาทิตย์ตกดูดิ ดูดิพระอาทิตย์ตกสวยมาก ทุกคนดูหมู และดูแม่เราใส่ผักและดูหมู นี่หอยนางรม รอบแรกเขาให้มาเป็นกระทะใช่ปะรอบหลังเขาให้มาเป็นเตาแก๊สเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็มีคนนะคะ แบบถามเว้ยว่าแบบ เนี่ย หมูกระทะไปเอามาจากไหนเพราะปกติอะตรงนี้เขาให้เป็นแค่กินน้ำนะแต่ว่าเราออกไปอ้อนวอนเขาไงพี่คะ อยากกินหมูกระทะตรงเนี้ยอยากได้วิวตรงนี้คือเรื่องมากอะแล้วความจริงเขาไม่ให้ทุกคนคิดดูเขาเอาเตาแก๊สมาให้เลยอะ เนี่ยคือน่ารักจริงมาเยอะๆนะคะทุกคนที่เนี่ยนุกปลื้มมากเลยแล้ววิวโคตรดีและลมโคตรแรงไม่รู้ฟังรู้เรื่องมั้ยเดี๋ยวเราขอตัวไปกินหมูกระทะนะคะ
1 hour later.
ฮะ
ถ่าย YouTube ลงรู้จักว่า SnookChannel
ไม่รู้
ช่องนี้ดังมาก
นะ
เหรอ
ใช่เหรอหนูเหรอไอ้หนูเหรอ
หนูแหละ
เหรอ
ยอด follow 40,000
อ่า
คนดู 200
ไปแล้วนะลุง
ครับ
ลุงก็จะไปได้ไงไปเช็คเขาอยู่นี่
โอเคครับผม
เนี่ย
มันลมมันแรงนะมันต้องบังลม เอา
ลุงบอกยุ่งจริงๆเลยจะทำ
อ่ะ มันต้องอันนี้มันจะจุดยากหน่อยนะพวกไฟเทียนแต่ถ้าติดแล้วก็ติดเลยจับจุดต่อได้
ประทับใจไหมอาทิตย์เนี่ย
สุดยอดเลยทีมนี้คือสนุกมากทุกคน คือแบบ โอ้สภาพหน้าไม่ไหวเลย ขอบคุณค่ะ
ครับครับ ค่อยๆจุดไป ต่อไปเรื่อย
ลุงออกไปสองไฟยัง
เกินไปไหมเอาถือไว้ด้วยช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
ไม่เอา
จะเล่นยังไงให้หมดอ่ะ
ลุงก็ให้หนูเป็นคนขายไง
ฮะ โอเคนะครับเนาะ
สุดยอดเลยลุง
ครับ
นี่เป็นทริปที่แบบเอาไปเลย100 เต็ม 10นะอาจจะแบบชิลๆแต่ว่า
100เต็ม 10
ก็ดีเกิน อาจจะแบบชิลๆแต่ว่าสนุกอะชอบนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะนึกฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะคะทุกคนแต่สภาพหน้าตอนนี้ไม่ได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย